ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านใหม่พลายงามนะครับผม
ว้าว
ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ ต้องขอบคุณ
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ในช่อง Family สีทับไทยค่ะ สุพรรษาทำอะไรคะวันนี้ อ่า คิดถึงพี่ฟิล์มหรือเปล่านี่หึ
แน่นอนเลยแหละ
อ่าวันนี้พี่ฟิล์มไม่อยู่นะคะ วันนี้พี่ฟิล์มกลับบ้านค่ะ พี่ฟิล์มไปเอาสมุดหนังสือมาเรียนนะคะ
ถึงแน่นอนแหละสุพรรษาน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ทำตาเหงาๆเลยวันนี้คิดถึงพี่ฟิล์มหรือเปล่า ใช่ไหม แน่ จริงๆด้วย ใช่ไหมคิดถึงพี่ฟิล์มแน่เลย
คิดถึงเขา คิดถึงเขาด้วย
เดี๋ยวพี่ฟิล์มก็มา เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะมากับคุณตานะคะ
ทำหน้าสิ
วันนี้
คิดถึง คิดถึงจริงเหรอเสียงหน่อยเร็ว คิดถึงไหมเดี๋ยวพามาหา
อ่า
เออคิดถึงคิดถึง
คิดถึงจริงๆด้วย
น่ารักจังเลยนี่
อ่าพ่อไม้ทำอะไรคะนี่
โอ้
เห็นนั่งก้มๆเงยๆนี่ทำอะไรคะ
ครับผม ตอนนี้กำลังผสมสีครับสวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ บ้านพลายงามของเรานะครับก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับก็เลยว่าจะมา เขียนป้าย ก็คือเรามีไม้นะครับ ไม้ที่ พี่น้องควานช้างเอามาให้นะครับผมก็เสียดายก็เลยว่าจะเขียนป้าย บ้าน บ้านพลายงามครับเอาไปขึ้น ในโรงช้างนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
อื ม
เขียนเล่นไปครับ <laughs>
ค่ะ
ไม่รู้ว่าตัวหนังสือจะไปได้หรือเปล่านะครับผม ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ เอฟ ซี ขอบคุณกำลังใจครับ
ค่ะ ตามใจเธอละกัน
ครับผม
อ่าลองดูสิคะสัก ตัวหนังสือหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่จะชมว่าสวยหรือไม่สวย
ได้ครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้จับ พู่กัน หลายปีเลยครับ โน่น เสร็จแล้วครับ <laughs> กะเอาเลยนะครับผม
เสร็จง่ายมาก
กะเอาง่ายๆเลยผมไม่ได้ไปทำ ธรรมชาติของผมนะครับเขียนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ
อ่า สุพรรณษาเอาใจช่วยใช่ไหมนี่ สุพรรณษาเอาใจช่วยพ่อใช่ไหมลูก
เอาใจช่วย
ฮะ
พู่กัน เล็กๆพอดี เออ ไอ้คือแตะข้างไหล่เหรอต้องปัดหรอ คือแตะข้างล่างก็ยังแต่มือลอย ไอ้ก็ลอยไอ้ตัดบ่ ได้แล้วครับหนึ่งตัว
บ้านบอใบไม้
ใช่บอไม่ใช่ข้อไข่
<laughs> หัวเล็กไปหน่อยนะแม่ว่า
ก็มันไม่ให้คุณไปซื้อแล้วคุณไม่ไปซื้อ ก็บอกว่าไปซื้อของให้ไหนไม่ยอมไปซื้อ
เพราะมันร้อนเนาะ
เราก็ทำตามที่มันมีแหล้วเนาะช่างเขาเขาเร่งด้วยนั่น ซื้อไม่เฮ้ยเร่งพุทธ ไม่เล็กหรอกเดี๋ยวค่อยดู เล็กก็ทำให้มันใหญ่กันเลยตัวเนาะ
วันนี้พ่อไม้ก็เขียนนะครับ
ครับ
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับผมได้แค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวไปชมกันครับ
สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ได้แค่นี้แหละครับเขียนได้แค่นี้แหละ
บ้านพลายงาม
ครับ
ครับ
เขียนได้แค่นี้นะครับผม
สวยอยู่นะครับสวยมากครับ
เราก็เขียนตามภาษาเราครับ
อะไรสาหืม
เสร็จถึงนี้ได้แค่นี้แหละครับผม โอเค
อะไรหืม อะไรเนี่ยอยากได้อะไร
เพราะว่า เวลาน้อยครับ
ดูดูตาครับจะหลับแล้วครับกินอิ่มแล้วง่วงครับสันสา ใครคิดถึงพี่ฟิล์มเหรอหืม อยากได้อะไรเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะยกไปให้ช่างเลยครับผม เพราะว่าช่างก็จะเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนจะเสร็จแล้วนะครับช่างเหลือข้างล่างก็เทปูนโอบเสาโอบอะไรก็เสร็จนะครับงานวันนี้ เรียบร้อยแล้ว ให้ช่างไปเจาะไม้เจาะอะไร เอาขึ้น เออ อ่านะครับผมตอนนี้ ทีมงานนะครับกำลังจะยกป้าย บ้านใหม่ของพลายงามขึ้นแล้วนะครับ เอาเลยครับผม อันนี้เป็น ฝีมือของคุณพ่อเลยนะครับ คุณพ่อไม้นะครับเขียน ชื่อ บ้านพลายงามนะครับ ให้กับเจ้าลูกชาย ยกขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ บ้านใหม่พลายงาม หลังคา สีฟ้าประกายมุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าติดป้ายไปแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็เขียนได้แค่นี้แหละครับผมสุดฝีมือแล้ว บ้านใหม่พลายงามหลังคาสีฟ้า ประกายมุก ครับที่เห็นนี้คือแยงพลายงามนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ แปะแผ่นยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะลงสีแดง แดงเหลืองนะครับผม แดงเหลืองนี่จะตัดกันมากนะครับ แล้วก็จะลงลายไทยนะครับผมตอนนี้น้องปาล์มกำลังจะ ทาสีอยู่นะครับแล้วก็ลงขอบ ลงขอบสีเหลืองนะครับ งานก็จะเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ วุ่นๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านใหม่ของพลายงามนะครับ เสร็จวันนี้นะครับผม ช่างกำลังจะลุยนะครับ เร่งให้เสร็จภายในวันนี้นะครับเย็นนี้นะครับให้เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับผม จะสวยงามขนาดไหนนะครับบ้านของพลายงามไปกันเลยครับ Let's go ครับนี่คือโฉมหน้า บ้านใหม่พลายงามนะครับผม โฉมหน้าบ้านใหม่พลายงามนะครับ หลังคาสีฟ้า ประกายมุกนะครับผม เสร็จวันนี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้เหลือ เหลือตีฝ้านะครับ ฝ้า ข้างๆนะครับผม กำลังจะเสร็จแล้วนะครับช่างก็ เก็บของ ไปทำงานต่อนะครับเพื่อนเช มาเร่งงานให้เสร็จ สมบูรณ์นะครับวันนี้ สุดยอดไปเลยครับ เออ นี่คือป้าย ที่เราเขียน ให้นะครับผมให้กับ เจ้าลูกชายพลายงามสุดหล่อนะครับ รูปทรงนะครับผม ก็ได้เลิกงามยามดีนะครับ พาช้างเข้าบ้าน ในวันที่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับผม ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จสำหรับบ้านใหม่ของพลายงามแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม ได้เลิกวันที่สิบ กรกฎาคมนะครับช่วงบ่าย ก็จะได้พาพลายงามเข้าบ้านใหม่นะครับ ข้างในก็หนาแน่นดีนะครับผม หนาแน่นดี ครับผม ก็ถือโอกาสแจ้งไปยัง แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ หมู่บ้านช้างนะครับผม มีคนติดโควิด หลายท่านแล้วนะครับผม บางคนก็ เสียชีวิตไปแล้วก็มีนะครับ ในหมู่บ้านช้างเราเลยนะครับบ้านใกล้เคียงเลยนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ติดกันหลายบ้านเลยนะครับช่วงนี้ก็ขอแจ้งแฟนคลับ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับท่านใดขาจรท่านใดนะครับที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับ อยากจะมาถ่ายรูปกับช้างก็ของด ไว้ก่อนนะครับผม ของดเข้าชม ช้างก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ก็ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับบางท่านไม่รู้นะครับผม ขาจรก็แวะมา เยี่ยมชมที่บ้าน ซุ้มศรีทับไทยนะครับ บางท่านก็ไม่รู้นะครับผมก็เข้ามา ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ตอนนี้ณช่วงเวลานี้นะครับมีคนติดโควิดแล้วนะครับ หลายท่านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า แรงงานนะครับผม ที่ไปทำงานนะครับ ตอนนี้ทยอยกลับมาบ้านกันเยอะนะครับนักเรียนก็ติดนะครับตอนนี้ โรงเรียนของน้องฟูจิก็ สั่งปิดแล้วนะครับเพราะว่ามีคนติดโควิดนะครับ ก็ต้อง งด งดการเที่ยวชมก่อนนะครับผมชั่วคราวนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับท่านใดที่ อยากจะมาเยี่ยมชม อยากจะมาดูช้างก็ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ตอนนี้ก็งดรับ นักท่องเที่ยวก่อนนะครับชั่วคราวนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ก็มีการติดโหลดไฟด้วยนะครับ เก็บรายละเอียดครับตอนนี้ ช่าง สุดยอดไปเลยครับผม ตอนนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งมุมนะครับ ความมาตรฐานของบ้านใหม่พลายงามนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะครับว่า หนาแน่นขนาดไหนนะครับ ก็มีการ โอบเสาไว้ด้วยนะครับ โอบเสาไว้อย่างดีนะครับเพราะว่า ซุ้มยี่สิบหลังของเรานะครับพายุ มาบ่อยมากนะครับผมเพื่อความมาตรฐานคงทน นี่ครับ โรงช้างบ้านใหม่พลายงาม เสาก็จะมีลายไทยนะครับ ลายไทย นิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ว่า พอไม้หัวใจศิลป์กำลังจัดได้แค่เสาเดียวนะครับเพราะว่างานเยอะงานยุ่งมากเลยนะครับช่วงนี้ ไม่รู้จะได้แค่นี้หรือเปล่านะครับผม <laughs> โอ้ทำหลายอย่างมากครับผม รัดกุมมากนะครับไม่รู้ทำอะไรต่อทำอะไรนะครับในแต่ละวัน แต่ก็อยากทำให้มันเสร็จอยู่นะครับไปเรื่อยว่างๆก็จะมา เขียนลายวาดเล่นๆไปเรื่อยนะครับผม เนี่ยครับลายไทย โอ้ ยับครั้งบาท ครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยัง แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม ที่มีส่วนร่วมกับบ้านใหม่พลายงาม นะครับ ทุกแรงศรัทธาทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อุดหนุนเสื้อนะครับผม บูชาวัตถุมงคล ขอบุญบารมี พญาคชสาร พระครูปกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับปกป้องปกปักรักษา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปในทุกๆวันขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เจริญรุ่งเรืองกันทุกคนทุกท่านครับ เอ่อนี่คือเทศบาล ประจำบ้านของเรานะครับ ตัดหญ้าตรงไหน
พายงามครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลย
บายครับ
เทศบาลของเรา ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์แล้วนะครับนั่งร้าน จะแยกย้ายกันแล้วนะครับผม วันนี้ ขอบคุณทีมงานช่างนะครับเพื่อนเชวันนี้ ปลีกตัว มาสร้างบ้านใหม่พลายงาม จนสำเร็จสมบูรณ์นะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Family สีทับไทยค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านใหม่พลายงามนะครับผม
ว้าว
ในวันนี้ก็ถือว่าเป็น ความสำเร็จนะครับต้องขอบคุณเพื่อนเชนะครับที่ปลีกเวลามาทำให้เรานะครับ ขนาดรับงานไว้เยอะนะครับผมก็ยังปลีกตัวมาทำงานให้นะครับ บ้านหลังใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นี่นะคะ
สวยงามมาก
ป้าย
ก็ต้อง
พลายงาม
ขอบคุณนะครับไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับอยู่ประเทศไต้หวันนะครับผม อ่าเป็นเจ้าภาพเสื้อด้วยนะครับวันนี้ ก็ได้เสื้อคนละตัวนะครับเสื้อพลายงาม อ่าเสื้อพ่อใหญ่
อืมโชว์นะคะ โชว์
ใส่ได้พอดีเลยนะครับผม ตอนนี้
สวยมากเลยค่ะ
เหมาะขนาดตรงนี้
อ่า ทีมงานช่างก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า ค่ำแล้วนะครับ ก็จะ มี ของที่ระลึกมอบให้นะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับ
เอ้า
อ่ะถือถือ อ่ะ อันนี้ เอ้า สาธุประกอบกรรมมือเนี่ย
เอา
ใจต่างใจมาแล้วด้วยเนี่ยทำคุณยังไงเป็นเงิน
อืม คิดในตัว
ค่าช่างครับ สาธุ หนึ่งหมื่นห้าครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันบาท นับมือก่อนครับเดี๋ยวมาไม่ครบอีก
ไม่ต้องนับหรอก
โอเค อันนี้ มาดูถ่ายใกล้ๆเลย
เอาดูใกล้ๆหน่อย
ขุนแผนนะครับ
เป็นอาเซ่
กับตะกรุดนะครับผม หลวงพ่อท่านเอื้อมนะครับ จากทางใต้นะครับผม มอบให้เลยครับของที่ระลึกเพราะว่าเพื่อนเคก็เดินทางนะครับ ไกลๆขอให้ปลอดภัยครับสาธุ ครับ วันขึ้นบ้านใหม่ก็ มาเดี๋ยวจะเชิญมา ร่วมงานนะครับ
บ้านเรือลง
อ่ะคุณตา
บ้านเรือลงช้าง บ้านช้าง
คุณตาเอาขุนแผน
บ้านช้าง
อยู่อยุธยาครับ ครับผม
เออ ว่าน่ะไอ้กี่แกสมองนั่นน่ะ
โอ้
คุณเบนยังว่าเลยเราแกก็มองนั่นเลย ปัดเลย
คุณกอครับ คุณกอ
คุณกอ
ครับผม พระผงนะครับสาธุครับผม ครับ สาธุครับผม โอเคนะครับในวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ เอา
สำหรับทีมงานที่มาสร้างบ้านใหม่ให้พลายงามนะครับ ก็ บ้านพ่อใหญ่กับบ้านสิริมงคลนะครับ ต้องสวยแน่นอนครับผมแต่ต้องขอเวลาก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กระเป๋าแบนแฟนทิ้งแล้วครับ แฟนจะทิ้งแล้วเพราะว่าแบนไม่มีค่าตัวไม่มีอะไรแล้วครับหมดความหมายแล้วผม อ่า
หาเอาใหม่ค่ะ
ตรงไหนที่ช้างจะอยู่ได้มีความสุขเราก็ ทำให้เขานะครับก็ต้องขอบคุณไปยังแฟนคลับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับผม แฟนพันธุ์แท้นะครับที่ช่วยอุดหนุนเสื้อนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็บูชาวัตถุมงคล สร้างบ้านใหม่ให้พลายงามนะครับจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับอานิสงส์ผลบุญ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานช่างนะครับหรือว่า เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ทุกคนทุกท่านนะครับผมที่มีส่วนร่วมกับบ้านใหม่ ของพลายงามในวันนี้ขออานิสงส์ผลบุญนะครับ บารมีช้างนะครับผมประคูประกรรมคุ้มครองนะครับให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับปลอดภัยจาก โรคภัยโควิดนะครับผม อ้าวช่วงง่วง แห่งความชัยชนะเลยเร็ว
คุณ
สู้สู้
คุณ
อ้าวเราจะก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้
คุณ ใช่ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับบนสูง
กำลังได้สี่นาที
คุณ
กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณใช่ไหม
Let's go.
Let's go.